ย้อนชม ห้า อดีตแฟนสาวคนสวยของ พีเคปิยวัฒน์แต่ละคนสวยเป๊ะไม่แพ้กัน จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ หากย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน ใครเลยจะรู้ว่าหนุ่ม พีเคนั้นเคยตามจีบนักแสดงสาวพิตต้า ณ พัทลุง โดยหนุ่ม พีเคเผยว่าผมจีบเขาที่สยาม เห็นเขากินไอศกรีมกับเพื่อนที่สยาม เขาเดินเข้าห้องน้ำก็เดินตามไปขอเบอร์หน้าห้องน้ำ เขาก็ให้ หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยรับสายเลย จึงทำให้ไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อนั่นเอง ซึ่งสมัยก่อนพิตต้าเป็นผู้หญิงหนึ่งในท็อป ห้า ของเมืองไทยที่สวยที่สุดเลยนั่นเองล่ะครับ กาละแมพัชรศรีอดีตแฟนสาวที่รักกันออกจะหวานฉ่ำกว่าคู่อื่นแท้ๆแต่จู่ๆก็ทำเอาช็อกทั้งวงการ เมื่อกาละแมพัชรศรีออกมาประกาศว่าเลิกลากับหนุ่มพีเคปิยวัฒน์เพราะทัศนคติไม่ตรงกัน ก่อนย้ำเสียเวลาเปล่าที่จะยื้อกันไว้ และยังเผยอีกว่าไม่เกี่ยวกับมือที่สามหรือกรณีที่มีข่าวว่าแม่ไม่ปลื้ม หลังจากประกาศเลิกลาสายฟ้าแลบกับพิธีกรสาวกาละแมพัชรศรีหนุ่มพีเคก็ไม่ปล่อยให้หัวใจว่างนาน เปิดตัวนางแบบสาวคนสวยจูนปวีนามาดามใจ ทั้งสองคบหากันได้เพียงแค่ปีกว่า ไม่ทันไรก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่า พิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีพีเคปิยวัฒน์รักเล้าแยกทางจบความสัมพันธ์กับนางแบบสาวคนสวยแล้วนั่นเอง หลังจากเลิกลากับสาวจูนไปได้ไม่นาน ก็มีข่าวออกมาว่าหนุ่มพีเคซุ่มปลูกต้นรักกับสาวสวยนอกวงการนามว่าใหม่ ที่ในตอนนั้นหนุ่มพีเคดูเหมือนจะ in love เป็นพิเศษ มองอะไรก็เป็นสีชมพูไปเสียหมด ควงแขนออกงานด้วยกันอยู่บ่อยครั้งเลยละครับ เรียกได้ว่ายอมถอดเขี้ยวเล็บกับคนนี้เลยทีเดียว แต่ความรักของทั้งคู่ก็ถึงทางตันและจบลงในที่สุด ปิดท้ายกันที่อดีตภรรยาสาวคนสวยโยเกิร์ตณัฐชา หากย้อนกลับไปเส้นทางความรักของคู่นี้ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาด้วยกันเยอะมาก กว่าจะได้รักกัน ฝ่ายชายตามจีบอยู่นาน และพูดได้เต็มปากว่าเป็นรักแรกพบ ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่งานเดินแบบแห่งหนึ่ง โดยหนุ่มพีเคเป็นพิธีกรที่งานนั้น ส่วนโยเกิร์ตไปเดินแบบพีเคเผยว่าเห็นฝ่ายหญิงบนเวทีก็ถูกใจเหมือนดั่งเจอรักแรกพบ จึงอยากทำความรู้จักและให้คนไปขอเบอร์ให้แต่ไม่กล้าโทรหา จนวันหนึ่งได้เป็นพิธีกรงานหนึ่งแล้วเจอน้าเน็ก จึงให้น้าเน็กเป็นคนโทรหาโยเกิร์ตให้ แล้วก็ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะตอนนั้นฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้วจึงตอบปฏิเสธไป หลังจากนั้นทั้งสองก็คงสถานะพี่น้องมาโดยตลอด ทางด้านพีเคก็ทำหน้าที่พี่ชายที่ดี และเฝ้ารอเวลามาโดยตลอดเป็นเวลาหกเดือน และวันที่รอคอยก็มาถึงเมื่อสาวโยเกิร์ตได้โสดแล้ว จึงเริ่มเดินหน้าทำคะแนนจีบทันที ด้วยความมุ่งมั่นที่จะจีบและชอบใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทำให้โยเกิร์ตนั้นเริ่มเกิดความประทับใจ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้คบหากัน หลังคบหากันทั้งคู่ก็ได้สาดความหวานใส่กันสุดๆ กลายเป็นคู่รักที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน กระทั่งตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะสามีภรรยาเป็นเวลา สี่ ปี จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจดังแฉหนักพิธีกรชายอยากมีโลกสองใบ ซึ่งชื่อ พีเค ก็ผุดขึ้นมาถูกโยงในโซเชียลเลยทันที และในที่สุดท่ามกลางข่าวลือ หนึ่ง มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พีเคและโยเกิร์ตก็ได้ออกมาพูดด้วยตัวเองว่าได้ตัดสินใจเลิกกันแล้วเซ็นใบหย่าจบความสัมพันธ์แต่เป็นการจบกันด้วยดีนั่นเองแหละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ